ครับสวัสดีนะครับ ทุกคนนะครับ ช่องตะไบชาแนลวันนี้ มีของจีนมาโชว์ <laughs> ล้อขึ้นลายนะครับ ผมสั่งจาก สั่งออนไลน์มานะครับ ก็เป็นของจีนนะครับระยะพีท 1.5 นะครับ 1.5 มิลนะราคาก็400ต้นๆนะครับนะเดี๋ยวมาตัดดูกันเป็นไง แกะไงนี่ โอ้แพ็คมาดีมากเลย ไม่น่าเชื่อว่าสินค้าจีนแพ็คมาดีขนาดนี้ นี่ ครับ ราคา400เป็น ล้อขึ้นลาย แบบเฉียงเนาะนะครับนะครับเฉียง นะครับล้อขึ้นลายแบบเฉียง ดูแล้ว ด้ามเหล็กใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปลองใช้ดูนะครับว่า ล้อลูกกลิ้งขึ้นลายหรือว่าล้อขึ้นลายนะครับนะของจีนนี่เป็นยังไง ไปดูกันเลยนะครับ ครับหลังจากที่ผม กลึงไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นงานที่ขึ้นลายมาเนาะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ซื้อจากจีนมานะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเก่าๆที่ ผมเคยใช้งานเนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะราคาแพงหน่อย นะ จากการใช้งานนี่นะครับ ผมว่ารุ่นตัวนี้ work กว่า <laughs> นะครับ นะของจีนนี่นะครับเนี่ยมันมีข้อเสียนี่มันเป็นกิ๊บล็อกเนี่ยนะครับ มันเป็นกิ๊บล็อกเวลาเราใช้ไปนี่มันโยกนะครับโยกมากเลย นะ โยกมากทำให้ล้อสองตัวนี่มันหมุนแล้วมันหมุนไม่ balance กันนะครับ เหมือนมันจะขัดขัดด้วยนะครับนะ ลายออกมาก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ถามว่าพอใช้งานได้ไหมโอเคก็พอใช้งานได้นะครับมา ตัวนี้ก็คือ ขึ้นลายอลูมิเนียมนะครับ ส่วนดอกคมไหมก็เอามือลูบนี่ก็คมนะครับ นะ ข้อเสียก็น่าจะมีอย่างเดียวตรงนี้นี่ครับมันใช้กิ๊บล็อกนะใช้กิ๊บล็อก เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นน็อตล็อกนะครับนะ ใช้น็อตล็อกแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็ใส่น็อตกันคายไม่ให้มันหลุดออก นะโอเคนะครับคลิปนี้นะครับล้อลูกกลิ้งขึ้นลายเนาะนะครับนะราคาถูกก็จะออกมานี่แหละนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ของราคาแพงนะครับของจากจีนนะครับ ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อมาใช้ดูนะครับประมาณ400ต้นๆนะครับแล้วแต่พื้นที่ส่งด้วย โอเคนะครับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้วันนี้ก็ สวัสดีครับผม